เป็นประวัติที่น่าศึกษามาก ถ้าพวกเรามีโอกาสก็ลองคุยดูนะฮะจะเป็นแรงฮึด ยิ่งคุณธนากรเนี่ยถ้าสนใจเรื่องของธุรกิจเนี่ยลอง คุยกับคุณทีดูนะครับขอเชิญครับคุณทีเฟื่องวิชาธรครับเชิญครับ
ผู้ประเมินผล ทั่วไปเพื่อนสมาชิกร่วมสโมสรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติประเมินผลของคุณธนกรครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ วันนี้ใช้เวลาในการพูดทั้งหมด ห้า นาที สิบเจ็ด วินาทีนะครับ เวลาที่พูดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ การทักที่ประชุมถูกต้องครับ ส่วนเรื่องการแต่งกายนะครับผมมีคำแนะนำนิดนึงนะครับ การแต่งกายเนี่ยถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้ฟังนะครับ แม้แต่เวลาเราไปเที่ยวตามผับตามบาร์ ถ้าเกิดสมมติว่าผมใส่ขาสั้นรองเท้าแตะเข้าไปเนี่ย ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเหมือนกับเราไม่ให้ความเคารพสถานที่นั้น ซึ่งตอนผมมาฝึกครั้งแรกๆ การแต่งกายผมก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นข้อดีของสโมสรที่นี่ นอกจากเราจะได้ฝึกการฟังการพูด แล้วเรายังได้ฝึกพัฒนาบุคลิกภาพไปในตัวครับ การควบคุมประมาทนะครับ ถือว่า คุณธนกรทำได้ดีมากครับ ไม่ไม่ค่อยมีความประมาทให้เห็น ส่วนการดำเนินเรื่องเนี่ย ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับ ผม ให้มองไปก้อนรวมนะเพราะว่าของทางคุณธนากรเนี่ยยังยังลำดับเหตุการณ์วกวนอยู่ ดังนั้นทำให้เราอาจจะมองเห็นภาพที่ยากนิดนึงว่าอันนี้อดีต ปัจจุบันอนาคตนะครับ ข้อดีเด่นวันนี้นะครับ อันดับแรกเลยขอชื่นชมนะครับในความพยายามของน้องที่ขึ้นมาพูดนะครับ เพราะหลังจากที่น้องขึ้นมาพูดปุ๊บผมเห็นทุกท่านก็หยุดแล้วก็เหมือนให้กำลังใจน้องนะครับ แล้วก็คอยลุ้นว่าว่าจะยังไงต่อ ซึ่งก็น้องก็สามารถพูดได้จบแล้วก็ทำเวลาที่ได้ได้ดีนะครับแล้วไม่มีความประมาท ให้เราเห็นเลย ถือว่าด้วยด้วยอายุของน้องขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเด่นนะครับ วันนี้ครับ สิ่งที่อยากให้น้องปรับปรุงก็ก็มีส่วนในเรื่องของการเตรียมตัวที่อาจจะจะมาน้อยไปนิดนึง ซึ่งก็ทางน้องเองก็ได้ออกตัวว่าว่ายังไม่ค่อยพร้อมนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราเตรียมตัวมาวันนี้น้อยทำให้การ การซ้อมหรือการลำดับเนื้อหาเนี่ยมันมันไม่ค่อยสมบูรณ์ทำให้เราอาจจะพูดวกวนไปนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์ของบทที่หนึ่งหัวใจหลักก็คือ การลำดับอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต ซึ่ง ตัวนี้ถือว่าทำให้ผู้ฟังรู้จักเรามากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยอยากอาจจะแนะนำนะครับ หาเวลาว่าง อาจจะช่วงระหว่างเรียนหรือเวลาว่างที่เรามีเนี่ยพยายามลองฝึกซ้อม เรียบเรียงแล้วก็ฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ เอ่อ นอกจากการฝึกซ้อมแล้วผมอยากแนะนำอีกส่วนหนึ่งก็คือการฟังนะครับ จากที่เราฟังหลายๆท่านที่ประเมินเนี่ย เอ่อหัวใจหลักของการมาฝึกคือการฟัง พอเราฟังเนี่ยเราจะเห็นคอมเมนต์ต่างๆ หรือคำแนะนำต่างๆ แล้วบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นของท่านอื่นๆ เราก็กลับกลับ เอานำกลับไปคิดหรือดูในในข้อบกพร่องหรือตัวตัวบ่งชี้ต่างๆ ซึ่งจะจะช่วยให้เราพัฒนา ได้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็ท้ายที่สุดนะครับเอ่ออยากฝากน้องให้มีการเตรียมตัวให้พร้อมซ้อมให้ดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ